ปรมาจารย์ ได้โปรดช่วยท่านอาของข้าด้วย
วางใจเถอะคุณหนูเย่ พิษนี้รุนแรง แต่ข้าก็ไม่ใช่คนอ่อนแอ ไป แย่แล้ว แค่ข้าคนเดียวก็ยากที่จะกดดัน ปรมาจารย์ทั้งสอง ท่านมาช่วยข้าเร็วเข้า
ขอรับ เฉียนคุณ
เฉียนคุณ เฉียนคุณ ไป
ท่านอา
ท่านเจ้าเมือง พิษพันคางคกได้ถูกคลายแล้ว ท่านแค่พักผ่อนให้ดีก็หายเป็นปกติ
ขอบคุณปรมาจารย์เย่มาก พิษของท่านยังไม่หาย ปรมาจารย์เย่ของเราอายุแปดขวบก็เข้าสู่สำนักพันโอสถ อายุสิบสองก็มีชื่อเสียงไปทั่วล่า เจ้าจะกล้าสงสัยได้ยังไง
ใช่แล้ว พูดจาเลื่อนลอย ไม่มีหลักฐาน หนุ่มน้อย เจ้ายังไม่ได้ตรวจสอบเลย ทำไมถึงพูดแบบนี้
ท่านปรมาจารย์ มีการค้นพบใหม่หรือเปล่า
ท่านเจ้าเมือง ท่านอย่าไปฟังเขาพูดไร้สาระ เขาไม่ใช่แม้แต่นักปรุงโอสถ เป็นแค่คนหลอกลวงที่มาหลอกเท่านั้น
การรักษาผู้คนช่วยชีวิตคน สำคัญไม่เท่าฐานะนักปรุงโอสถเชียวหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว คนที่แม้แต่คุณสมบัตินักปรุงโอสถยังสอบไม่ผ่าน ยังกล้ามาแสดงท่าทีอวดดีที่จวนเจ้าเมือง
ในทวีปเทียนเฉินนี้ มีคนที่ไม่ได้ฝึกฝนวิถีปรุงยา แต่มีความสามารถโดดเด่นอย่างมาก ยังไงก็ตาม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็มีเพียงปรมาจารย์ชูยี่แห่งการประชุมร้อยบุปผาเพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนเจ้า เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด
สหาย ท่านเจ้าเมืองไม่ต้อนรับคนพูดจาโกหก โปรดออกไปเสีย หากเจ้าเมืองไม่เชื่อคำพูดของข้า ลองดูที่แขนตัวเองสิ ดูซิว่ามีรอยงูสีแดงเล็กๆอยู่บนนั้นไหม
มีจริงหรอ ขอถามท่านปรมาจารย์ว่านี่คือยาพิษอะไร
ไร้สี ไร้รส และออกฤทธิ์เร็ว พิษนี้มีชื่อว่า พิษนรก ที่แท้เป็นยาพิษนรกที่สูญหายไปนานแล้ว
ผู้ที่ได้รับพิษทั่วร่างกายจะเน่าเปื่อยและมีเลือดไหลออกจากเจ็ดทวารหนักภายในหนึ่งชั่วยาม ผู้ที่วางยาพิษนี้ช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก เป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้หลังจากถอนพิษแล้ว ข้าตรวจร่างกายของท่านเจ้าเมืองแล้ว ไม่มีสารพิษตกค้างเลย
เจ้าถอนพิษได้ดี แต่มันสามารถวางยาพิษได้อีกครั้ง
พูดเหลวไหล หมอหลายคนอยู่ที่นี่ ต่อหน้าต่อตาคนจำนวนมากจะวางยาพิษได้ยังไง
ง่ายมาก หลังจากถอนพิษแล้ว คนเดียวที่เคยมีการสัมผัสทางกายกับเจ้าเมืองน่าสงสัยที่สุด
เจ้ากำลังพูดถึงน้องเย่ชูเหรอ นางเป็นหลานสาวของเจ้าเมือง จะทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
จริงเหรอ
ท่านอา ข้าไม่ได้วางยา ข้าถูกใส่ร้าย เป็นเจ้า ต้องเป็นเจ้าแน่ๆ เจ้าเป็นหัวขโมยที่นี่
น้องชายคนนี้ เจ้ากล่าวหาคนอื่นอย่างเลือดเย็น เราไม่สามารถให้เจ้าจากไปง่ายๆได้
คุณหนูเย่ชูแสดงได้ดี ตอนนี้มีคนรับผิดชอบแล้ว เจ้าแค่ถ่วงเวลาจนกว่าพิษของเจ้าเมืองจะออกฤทธิ์จนเสียชีวิต เรื่องนี้ก็สามารถโยนความผิดให้ข้าได้แล้ว
ใครก็ได้ ลากเจ้าคนโกหกที่พูดจาเหลวไหลคนนี้ออกไปตีให้ตายซะ
ใครกล้า ฉินเจิ้ง เจ้า ขอโทษอาจารย์ ข้าทนไม่ไหวจริงๆ ข้าอยู่ที่นี่ ใครกล้าอุกอาจ
เป็นป้ายอาญสิทธิ์ของฟาบาทฉินตี้ ถวายบังคมฟาบาทฉินตี้ ถวายบังคมฝ่าบาท ท่านเป็นอาจารย์ของฉินตี้ ท่านคือปรมาจารย์ชูที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันร้อยบุปผาใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่หรอกมั้ง
ปรมาจารย์ชู เรื่องเมื่อกี้เป็นความผิดของข้าเอง โปรดให้อภัยด้วย
ไม่เป็นไร สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการเปิดเผยฆาตกรที่วางยาเจ้าเมือง ว่ายังไง จะสารภาพเองหรือจะให้ข้าช่วยเจ้าสารภาพ ท่านประมุขของสมาคมวิญญาณทมิฬ
สมาคมวิญญาณทมิฬเหรอ ทำไมเจ้าถึงไปเกี่ยวข้องกับสมาคมวิญญาณทมิฬได้
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ